ชีมาเดินออกกำลังกายนะคะ ตั้งแต่บ่าย 2นะคะ มาเดินโซแวร์อะไรอะงานอะไรสัตว์น้ำใต้ทะเลนะคะ แล้วมันจะเดินไปทางไหนอะ เฮ้ยน้องกระทิกกระรอก เยอะมากเลยอ่ะ ก็เราเห็นเขาจัดพ็อปด้วยงานสัตว์โลกใต้ทะเลอ่ะ เราเอารถเข้าไปวนๆแล้วเขาบอกว่าไม่มีที่จอดต้อง ถ้าวันงานก็คือต้องเดินเข้าไปอ่ะโอ้โหไกลมาก เดินเข้าไปเรื่อยๆรถต้องจอดข้างนอกนะคะวันงานก็คือรถที่จอดรถก็คือข้างนอกอาจจะจอดอำเภออะไรอย่างเงี้ยจอด ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนศรีราชาเนี่ยนะคะ เฮ้ย ร้อนจัง ไม่ค่อยสู้แดดด้วย